สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ไตรมาส 2 ปี 2568 และแนวโน้มปี 2568 พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ 1.3 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ 43.0 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือ สาขาปศุสัตว์ร้อยละ 24.4 สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ 22.6 สาขาประมงร้อยละ 7.9 และสาขาป่าไม้ร้อยละ 2.1 โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ 1.6 เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอ และสภาพอากาศเหมาะสมต่อผลผลิตยางพาราและปาล์มน้ำมัน ประกอบกับราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จึงจูงใจให้เกษตรกรดูแลบำรุงรักษา ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ ปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.0 และยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.0 ในขณะที่มันสำปะหลังลดลงร้อยละ 1.9 เนื่องจากการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ประกอบกับราคาที่เกษตรกรขายได้ไม่จูงใจต่อการดูแลรักษาต้นมันสำปะหลัง เกษตรกรจึงลดปริมาณการใส่ปุ๋ยลง สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ 0.9 เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของต้นทุนวัตถุดิบ อาทิ อาหารสัตว์และค่าใช้จ่าย การบำรุงดูแลสัตว์ ประกอบกับกำหนดกระบวนการนำเข้าสัตว์ที่เข้มงวดของ สปป.ลาว และเวียดนาม ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญลดลงดังนี้ ไก่เนื้อลดลงร้อยละ 4.2 และกระบือลดลงร้อยละ 0.7 ในขณะที่สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.0 โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.2 และไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.2 จากการจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน GAP มีมาตรการควบคุมป้องกัน และเฝ้าระวังโรคระบาดสัตว์ที่เข้มงวด ประกอบกับหน่วยงานด้านปศุสัตว์ คอยให้คำปรึกษา แนะนำ และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรรับรู้ถึงลักษณะของโรค และสถานการณ์ของการระบาดอย่างสม่ำเสมอ สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 1.1 เนื่องจากภาครัฐสนับสนุนการเลี้ยงปลากระชัง และอบรมเทคนิคการลดต้นทุน พัฒนามาตรฐานฟาร์ม รวมทั้งส่งเสริมสินค้าแปรรูปสัตว์น้ำจืด พร้อมโครงการส่งเสริมชุมชนปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งธรรมชาติ ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.2 ในขณะที่จับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.7 สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ 0.8 เนื่องจากมีการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตร ในด้านการเตรียมดินปลูกเพิ่มขึ้น ตามมาตรการของรัฐ ในการจัดการ PM 2.5 ลดการเผาในภาคเกษตร และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ 0.7 ปริมาณผลผลิตไม้ยูคาลิปตัสเพิ่มขึ้นจากความต้องการภายในจังหวัด เช่น การนำไม้ยูคาลิปตัสทำนั่งร้านเพื่อการก่อสร้าง ส่งผลให้ปริมาณการผลิตไม้ยูคาลิปตัสออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2568 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.8 ถึง 1.8 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.8 ถึง 1.8 สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.4 ถึง 1.4 สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.7 ถึง 1.7 สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.9 ถึง 1.9 และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.1 ถึง 1.1 โดยมีปัจจัยสนับสนุนเป็นแรงผลักอาทิ ภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยสนับสนุนเกษตรกรรมยั่งยืน ส่งเสริมเกษตรมูลค่าสูง และแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งการพัฒนาเกษตรแม่นยำเป็นต้น การเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัล เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ใช้เทคโนโลยีในทุกกระบวนการ ตั้งแต่การผลิต การแปรรูปไปจนถึงการจำหน่ายตลาดออนไลน์ และภาคอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากภาคเกษตร ศักยภาพทางโลจิสติกส์ของจังหวัดมุกดาหาร อยู่ในเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิ สภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ความผันผวนของราคาปัจจัยการผลิต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิต และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง